หวัดดีค่ะ อันนี้ป้าเดือนมาถ่ายอันนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้พลูด่าง ถ่ายต้นไม้ให้เบิ่งกำลังงาม ต้นไม้ใส่กระถางกำลังงามเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ต้นพลูด่างกำลังงาม เป็นพุ่มงามงาม ย่อยลงมาพุ้น ก็เอิ้นต้นพลูด่างเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนปลูกใส่กระถางไว้กำลังงามเลย อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ดูแลตัวเองผู้ใดก็ได้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี หวัดดีค่ะ